สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ calibrate IMU กันนะฮะ ตัวนี้การ calibrate จะไม่เหมือนกับทุกๆรุ่นที่ผ่านมานะครับผม อ่า เราเข้า DJI Go กันเลยนะครับ มันรู้สึกมันจะมีหลายท่ามากเลย
ใช่ใช่
โอ้โหลีลามันเยอะมากเลยนะฮะ
มันจะไม่วางเฉยๆแล้ว calibrate มันต้องท่อมสี่มันท่อมสามแล้ว
อ่า นะครับ เนี่ย ถ้ามันเราไม่แตะโฟกัสเนี่ย มันจะเบลอเลยอะแตะปุ๊บ ตึ๊ด ชัดแจ่มนะฮะ โอเค เข้า Setting นะครับ ที่ตัวโดรนนะฮะ เลือกด้านล่างเลยที่ Advanced Setting นะครับ
ต้องพับไว้อย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องกาง
ใช่ พับไว้นะฮะ
ตัวลำพับไว้
ถอดใบพับไว้ แล้วก็เลือกมาที่เซนเซอร์นะครับผม เซนเซอร์ IMU ทำการแตะเลยครับที่ Calibrate IMU นะฮะ อ่าเขาจะบอกเลยฮะว่าให้เราพับให้เรียบร้อย ให้อยู่ในท่านี้นะครับ เราทำการ start นะครับปึ๊บ อ่าเขาจะบอกให้รอสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะเขาจะแจ้งมาแล้วให้เปลี่ยนท่า เราก็ทำการเปลี่ยนท่าตามรูปเลยครับ
คือจะมีบอกให้ทำตามขั้นตอนในในรูปนะฮะ
อ่า
ในแอปเลย แล้วก็รอให้เขาสั่งเปลี่ยนท่านะฮะ
ปึ๊บ อ่า เขาบอกให้อีกข้างหนึ่ง เราก็หมุนอีกข้างเลยครับ นะฮะ ปึ๊บ ท่าสุดท้ายหรือเปล่า
ยังสิ
นี่กี่ step แล้วเนี่ย
ยังยังต้อง
นี่สามแล้วนะ สาม step แล้ว ยังยังไม่จบยังไม่จบ
ท่าสุดท้ายจะจะแบบดูแบบ
โอ้โหนี่
เจ๋งสุด ท่านี้เลย
นี่
หงายเงิบ
หงายเหมือนแมงดาเลยแมงแมงดาหงายเงือบ
เออหงาย ท่าหงายเงิบ
ห้าแล้วนี่เขาจะบอกแล้วขั้นตอนที่ห้าโอเค back to camera กลับมาปั๊บ
คอมพิวเรียบร้อย
โอ้โห
ทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ
นี่ IMU กลับมาเป็นปกตินะครับ
อ่า
ก็เขาจะบอกว่ากลับมาสู่หน้า Camera
อ่าฮะ
นะฮะแค่นี้หลังจาก calibrate ก็ควรจะปิดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเราไปบินจริงช่วงบินจริงออกที่โล่งแล้วรับ
อ่า
จี พี เอส ได้แล้วควรจะ
อ่า
calibrate เข็มทิศ
เข็มทิศ compass calibrate อ่า
compass calibrate
นะครับผมเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป calibrate compass กันต่อเลยครับผม
ได้ครับ